ครับอ้าวสวัสดีครับ
ครับ
นั่งลงน้องตังนั่งลง อันนี้เรามีอะไรบ้างนะ อันนี้เป็นลายลูก
มีแกะ เป็นบ้านแล้วแกะ
อันนี้เป็นบ้านบ้าน
อันนี้เป็นแกะแกะ
อ่าบ้าน
แกะ
อันนี้เป็นแกะ
แกะ
the sheep มีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก
ห้าหกหก
เจ็ดตัว นี่นะคะ แกะ สีขาว sheep และอันนี้ก็เป็นรถอะไรนะ รถดับเพล
รถดับเพลิงิ
ง เอามาทำไมลูก
เอามาเอาแกะขึ้นบ้าน
เอามาขึ้นบ้านอ่ะ เสร็จแล้วบ้าน แกะจะขึ้นบนบ้านแล้ว แต่ประตูมันเปิดได้ไหมลูก
ไม่ได้
ประตูมันเปิดไม่ได้ มีแต่อะไรนะหน้าต่าง
นี่
window ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเปิดหลังคาบ้านมันว้าเปิดแล้ว
ใช่มีนะ
เอาบันเอารถมา
เอาบันได
จึ๊บบันไดต่อใช่ไหมคะ
เฮ้ยบันไดไม่ค่อย
โอ้บันไดมันหลุดแล้วเนี่ย ใส่ก่อนใส่ก่อนอ๋อมันผิดด้านด้านนี้ค่ะ
อืม
ใครใส่ผิดด้านเนี่ย อ่า เอาบันไดต่อแล้วแกะก็เดินขึ้น
เดิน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 ิ
เด น อ่า เข้าไปนอนในบ้านเลย อันนี้ตัวที่สองก็เดิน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 
เดินเดิน
อ่า นอนในบ้านนะ
เดินเดินเดิน
อ่า ตัวนี้ก็เดิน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 แกะมันร้องไงนะคะ อ่า เดิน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 
เดิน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 อ่ะครับ
พี่หมีมาแล้ว แล้วพี่หมีจะเข้าไปนอนได้ไหม
ไม่ได้
ว้ายพี่หมีเข้านอนไม่ได้เลย ใช่ไม่ใช่ ไอพี่หมีนอนตรงไหนน้องตัง
นอนตรงนี้ค่ะพี่
อ่าพี่หมีนอนข้างบนเลย เสร็จแล้วแกะก็ไปอยู่ในบ้านหมดแล้ว ใช่ไม่ใช่
ได้
นอนอยู่ในนี้หมดเลยว้าแกะนอนอยู่ในนี้
หมีเข้าอีก
อ่ะปิดไว้ปิดไว้หมีอะหมี
เมียว หมีนอนตรง
มีนี่ แกะนอนหลับในบ้านเรียบร้อยแล้วอ่ะแกะออกสิแกะแกะแกะจะลงมากินหญ้า
เอาบันได
เอาบันไดต่อ อ่ะ อ่ะเดินลง
เดิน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 
อ่ะ one
แกะตรงเรื่องมาเลย
two อะไรเอ่ย three
ปีเอาแกะล่วง
อ่ะ four อ่ะตัวต่อไปอะไรคะ
ฟ้า
five
ชี
six ตัวนี้เดินลงไปเป็น
เซเว่น
seven มีเจ็ดตัว แกะมีอยู่เจ็ดตัว
พี่เสือเดียว
โอเค
อย่าเอาแกะ
อ่ะหลังคาบ้านปิดหลังคาบ้านปิดไว้
อย่าให้แกะไปนอน
เสร็จเรียบร้อยยัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วเอา
เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคแกะมากินหญ้าเรียบร้อยแล
เอาแกะไปนอน มั้นเอาไปนอน
วพอยัง
พอแล้ว
อ่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย